ห่วม ห่วมเออ อีนางไอ้นายที่นั่งที่นี่ทั้งหลายเออ เออนั่งทำไมก็ยกยกกันเลยจะได้เมา เหล้าก็เหล้าฟรี อย่าไปเอาเดือนต่างใต้เอาลงใหม่ตาจะฆ่าเด้ออีนางเด้อ
<laughs> กล้องข้างแล้วครับ
มาขึ้นเรือนหลังใหม่หัวกระไดมันสูง ละชัยยาจาทิชาชัยยาจาทิชา ชัยยาจาทิชาชัยยาจาทิชา ฉันจำน้อมมโนละดีทั่วกับมนุษย์ละเห็นก่อนมาระดุดละเรียกลูกหลานมาระดม อามาระดมมาเรียกลูกหลานมาระดมทั้งพุทธทั้งส่งมาช่วยส่งช่วยทำมาช่วยประดิษฐ์คิดทำมาช่วยสั่งช่วยสอนช่วยปาดช่วยเป่าและช่วยผันและช่วยผ่อน แม่คุณมาช่วยคิดมาช่วยกินช่วยเถิดละช่วยต่อช่วยแต้มละช่วยต่อละช่วยเติมละเพลงตกให้ช่วยแต่งอักษรต่ำให้ช่วยเติมช่วยเติมอักษรต่ำให้ช่วยเติมใช้ยานานาเอาตัวนี้โดนเอ่ยใช้ยานานาละเอาตัวนี้นางเอ่ย เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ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 เรื่องพอเดี๋ยวเราไม่ได้แบบ